เป็นประโยชน์กับคนทุกคนประชาชนทุกคนหกสิบห้าล้านคน ถ้ามันเกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้การ <coughs> การก่อสร้างเนี่ย ไม่พอ อสังหาริมทรัพย์จะเกิดขึ้นเต็มไปหมดคนจะแย่งกันไปลงพื้นที่แย่งที่ดงที่ดินจะมีมูลค่าสูงขึ้นแค่นี้ก็พอ คนคิดก็ต้องมาทำต่อไง คนวางนโยบายต้องมาทำต่อไง ผมจึงเรียนหุ้นส่วนให้ทราบนะไอ้ อี อี ซี ไม่ได้เป็นเมืองหลวงมันเป็นแค่นิคมอุตสาหกรรม ไม่รู้ใครไปต้มท่าน นะฮะ ใครไปอธิบายท่านและคนที่ บอกอธิบายไม่รู้ข้อเท็จจริง ไม่เข้าใจหลักยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง นะฮะกำลังจะพาท่านออกทะเลไปมหาสมุทร เหมือนโดนพักงานล่าสุดสามสิบแปดวัน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วี หก News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็คงจะเป็นประเด็นเรื่อง ข่าวนะฮะซึ่งมีรัฐบาลออกมาแถลงข่าวเรื่องของการย้ายเมืองหลวง นะครับจะมีการเข้าไปฮะจะมีการย้ายเมืองใหม่สร้างเมืองใหม่ขึ้นมาอีกแห่งหนึ่งที่ชลบุรี เอาล่ะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายหุ้นส่วนทราบแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน กระแสข่าวที่เกิดขึ้นคือทิพานันท์ นะย้ำพลเอกประยุทธ์ สร้างศูนย์ธุรกิจ อี อี ซี เมืองใหม่น่าอยู่อัจฉริยะสำเร็จชี้ปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะจะเปิดให้เอกชนเข้ามาพัฒนา พื้นที่เชิงพาณิชย์ เพื่อเชื่อมการสร้างงาน สองแสน คนดัน มูลค่าจ้างงาน หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาท นะครับนางสาวทิพานันท์สิริชัย รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และโฆษกพรรคพลังประชารัฐเปิดเผยว่า ตามที่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีนโยบายในการพัฒนาศูนย์กลางเศรษฐกิจ และการเงินระดับภูมิภาคในพื้นที่ อี อี ซี โดยมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้อนุมัติให้ ทางสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก สกพอ นะครับเข้าใช้ประโยชน์ในพื้นที่ดินของสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตร สปก.จำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสิบเก้า ไร่ ในพื้นที่ตำบลห้วยใหญ่ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ดำเนินโครงการศูนย์ธุรกิจ อี อี ซี และเมืองใหม่ น่าอยู่อัจฉริยะ เป็นศูนย์กลางธุรกิจและการเงินระดับภูมิภาคเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยแห่งอนาคต โดย ธรรมชาติมนุษย์และเทคโนโลยี อยู่ร่วมกันมุ่งสู่ เศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนเศรษฐกิจสีเขียวเป็นพื้นที่แห่งนวัตกรรมคุณภาพชีวิต ระดับสากลของประเทศไทย และ จะเป็นเมืองน่าอยู่อัจฉริยะหนึ่งในสิบของโลกในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ โดยคาดว่าสามารถสร้างงานทางตรง สองแสน คน มูลค่าการจ้างงาน หนึ่งจุดสอง ล้านล้านภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นางสาว ทิพานันท์กล่าวว่ารัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับนายกรัฐมนตรี ได้ออกมาวางโครงสร้างดังกล่าวไว้ให้เป็นเมืองอัจฉริยะ นะครับทั้งเจ็ดด้าน นะฮะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแหละนะครับในเชิงปรากฏการณ์ ในเชิงงานวิเคราะห์ นะครับ ว่าง่ายๆเนี่ยที่เขาออกมาแถลงรัฐบาลบอกจะสร้างเมืองใหม่ นะครับรัฐบาลบอกว่าจะเป็นเมืองอัจฉริยะ เมือง ไอ ซี ที จะมีการจ้างงานถึง สองแสน คน นะครับและที่สำคัญก็คือว่าจะ มีมูลค่าการจ้างงาน หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาทภายในระยะเวลา สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นมีเนื้อที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสิบเก้า ไร่ นะครับ แล้วก็อยู่ในพื้นที่บางละมุงจังหวัดชลบุรีโครงการนี้เรียกว่า อี อี ซี และเขายืนยันย้ำ ย้ำนะย้ำว่าพลเอกประยุทธ์จะทำแบบนี้ เมืองอัจฉริยะอยู่นะอยู่อาศัยทำที่ชลบุรี นะฮะ ซึ่ง ก็คงเห็นชัดเจนว่านี่คือความพยายามที่เขาทำอยู่และต้องการจะทำแต่มันไม่ใช่ ที่ผ่านมาผมเคยเรียนหุ้นส่วน นะครับ ว่าประเทศไทยต้องนำประเทศเข้าสู่แดนศิวิไล แดนศิวิไลที่ว่า มันต้องเริ่มต้น ที่เมืองหลวงใหม่ นะครับเมืองใหม่หรือเมืองหลวงใหม่หรือนิวแลนด์ นะครับนิวแลนด์จากนั้น หรือเมืองเทคโนโลยี นะครับและมันควรไปอยู่ที่ไหนโคราชหรือสระบุรีหรือหลายพื้นที่ประมาณสี่จังหวัดรวมกัน ตั้ง นะครับแลนด์มาร์คใหม่ ตั้งผังเมืองใหม่สร้างเป็นเมืองใหม่จริงๆเลยเหมือนพม่าเหมือนอินโดนีเซียทำอยู่ตอนนี้ นะครับทำไมอ่ะมันต่างจากชลบุรียังไงอ่ะที่บางละมุงต่างยังไงมันคนละอย่างโครงการ อี อี ซี อ่ะ เป็นโครงการเศรษฐกิจพิเศษ ที่เริ่มต้นเนี่ยจากพลเอกเปรมติณสูลานนท์ท่านทำไว้เศรษฐกิจภาคตะวันออกเนี่ยต่อมาในยุคสมคิดเป็นรัฐมนตรีพลเอกเป็นพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีมีนโยบายนี้กลับมาฟื้นคืนออกมาอีกรอบหนึ่ง ซึ่งเป็นนโยบายเก่าที่พลเอกเปรมทำไว้ นะครับ แล้วมันจะทำให้เกิดปัญหาอะไรมันจะทำให้พื้นที่ไม่พอต้องถมทะเลมีล่าสุดก็มีการถมทะเลเพิ่มเติม แต่สิ่งที่ผมเรียนไว้เนี่ย นะมันต้องไปตั้งที่ สี่จังหวัดอ่ะนะ ในพื้นที่ป่านะสี่จังหวัด ทำเมืองใหม่ขึ้นมาเลยทำผังเมืองมาใหม่เลยสร้างใหม่ขึ้นมาเลย แต่บางคนว่าสร้างใหม่ขึ้นมาเอาเงินมาจากไหนก็ให้สัมปทานเนี่ยเอาเงินสัมปทานมาบริหารวางโครงสร้างทำแปลนใหม่ แค่รัฐบาลประกาศว่าจะสร้างเมืองใหม่เมืองเทคโนโลยีใหม่ที่นี่นี่นี่มีแผนที่อย่างนี้เอาแผนที่ให้คนเห็นจะมีนู่นนี่มีนู่นนี่นี่ขึ้นมา รัฐสภาก่อนละย้ายทำเนียบก็ย้ายเนี่ย แค่นี้แค่ย้ายทำเนียบย้ายรัฐสภาเนี่ย แห่กันขี้แตกแล้วเอกชนก็จะแห่ไปลงทุน นะครับแต่ไอ้เขตเศรษฐกิจพิเศษหรือ อี ซี อ่ะ มันมีเฉพาะรายใหญ่ๆที่สามารถทำได้ก็เหมือนนิคมอุตสาหกรรมนี่ทำเหมือนนิคมอุตสาหกรรมแสดงว่าท่านมองหลักคิดของพลเอกเปรมไม่ขาดเนี่ย และก็กลยุทธ์ทางการเมืองการปกครองเนี่ย นะครับการสร้างเมืองหลวง การสร้างนิวแลนด์หรือเมืองใหม่เนี่ย มันไม่ใช่แบบนี้ ไม่ใช่แบบนี้คนละเรื่อง มันต้องสร้างผังเมืองใหม่สร้างทุกอย่างใหม่กระบวนการทางความคิดหน่วยงานราชการต้องย้ายไปมันไม่ใช่โอ๊ยไปตั้งเศรษฐกิจให้ ทำเหมือนนิคมอุตสาหกรรมให้คนมาลงทุนแล้วมันคือเมืองใหม่มันไม่ใช่ นะ ท่านพลเอกกิติรัตนฉายาท่านพูดไว้อย่างว่า สิ่งที่ผมพูดบางครั้งเนี่ยไม่ใช่บางครั้งโดยส่วนใหญ่ทหารไม่ค่อยเข้าใจ นะเพราะทหารไม่เคยถูกสอนในเรื่องเหล่านี้ แต่สิ่งที่ผมเรียนเนี่ยมันคือยุทธศาสตร์การเมืองการปกครอง ชั้นสูง นะครับ ที่ต้องมีหลักคิดที่สำคัญเลย คือเหนือความคาดหมาย และมันต้องเป็นเชงมันสิ่งใหม่เกิดขึ้นมาใหม่ หุ้นส่วนทราบไหมฮะ คำว่าการย้ายเมืองหลวงใหม่เกิดขึ้นเนี่ย มันคือความหวัง ความเจริญที่จะพุ่งพรวดขึ้นมาทันทีมันเริ่มจากศูนย์คนจะแห่เข้าไปทันที ทราบไหมฮะ มันจะสิ้นสุดราชการ สิ้นสุดราชการในกรุงรัตนโกสินทร์และไปเริ่มต้น ราชการใหม่ ในกรุงใหม่ นี่คือแดนศิวิไล เป็นสิ่งที่มันควรจะเกิดขึ้น มันคือเป็น symbolic หรือสัญลักษณ์ทางการเมืองสัญลักษณ์เชิงการปกครอง รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่เก้าท่านมี symbolic เราจะเห็นรัชกาลต่อไปก็จะมี symbolic ในการสร้างใหม่ ถามว่าย้ายเมืองหลวงจำเป็นไหมกับน้ำท่วมกรุงเทพมหานครน่ะ คุณบอกสาเหตุหน่อยดิเอาไปตั้งเมืองหลวงแบบนี้แล้วเอาคนกรุงเทพจะแห่ไปชลบุรีไหมตอบคำถามผมไม่ง่ายเลย ไม่ไปไม่มีใครเอาด้วยมันก็มีฝรั่งมั่งค่ามาลงทุนก็ได้คนแค่กลุ่มหนึ่ง มีการจ้างงานแต่คนนะก็ไม่ไปจากกรุงเทพไม่ไปชลบุรีอยู่ดีอะ ประเด็นที่สำคัญคือทำยังไงจะแก้ปัญหาน้ำท่วมในกรุงเทพ ทำยังไง จะแก้ปัญหารถติดในกรุงเทพ ปริมาณคนแค่ สองแสน คนกรุงเทพมีคนอยู่ประมาณสิบล้านคนนะ คุณทำไงออกไปวิธีเดียวคุณต้องย้ายเมืองหลวง นะครับ และมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงรากฐานครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ ของไทยและของโลก หลักคิดนี้เขาเรียกว่าหลักคิดของผู้นำเชิงปฏิรูป นะ และใช้วาทกรรมว่า อี อี ซี คือเมืองใหม่ไม่ใช่เมืองใหม่มันเป็นนิคมอุตสาหกรรม มันไม่ใช่เมืองใหม่มันคือเมืองเทคโนโลยีมันคือนิคมอุตสาหกรรมเทคโนโลยีมันต้องมีทุกอย่างอยู่ในนั้นหมดเลยมันไม่ใช่มันเมืองอุตสาหกรรม และจ้างคนเพิ่มขึ้นแค่ สองแสน คนในการสร้างงาน ขี้ปะติ๋ว แต่นู่นจะเสร็จเมื่อไหร่ ปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ ไม่ทันแล้ว แต่ถ้าท่านวางหลักเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองทันทีแค่วิชั่นหนึ่งท่านเนี่ย มันจะทำให้คนเฮ้ยไม่ได้คนคนคิดหลักคิดนี้คุณต้องมาอยู่ต่อบริหารต่อ ถึงแม้จะมีอายุอยู่ต่อได้สองปีเอาใครมาคั่นกลางคนต่อเนื่อง แล้วก็สามเดือนหกเดือนก็มาอยู่ต่อกลับมาเป็นอีกรอบนึงก็ยังได้ มันไม่ยาก มันอยู่ที่การเป็นผู้นำเนี่ยมันอยู่ที่วิชั่นหรือวิสัยทัศน์ บางคนบอกโอ้ยปู่ย่าตายายสร้างมาเมืองโบราณ ตั้งแต่กรุงรัตนโกสินทร์มา สองสามร้อย ปีมาแล้ว ที่ผ่านมาเราก็ย้ายเมืองหลวงมาเรื่อยๆปัญหาสาเหตุหลักๆในการย้ายเมืองหลวงกับน้ำท่วมทั้งนั้นน่ะ กรุงธนบุรีกรุงศรีอยุธยา กรุงรัตนโกสินทร์เหมือนกันหมดน้ำท่วม เพราะคนสมัยโบราณเนี่ย ไม่มีเทคโนโลยีเรื่องการประปา ก็เลยไปตั้งเมืองหลวงไว้ริมแม่น้ำปัญหาน้ำท่วมก็เลยเกิดขึ้นทุกยุคทุกสมัยทำไมต้องไปแก้ปัญหาเดิมๆอ่ะ นะฮะ วางหลัก ให้เป็นการสร้างเช้งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ไปเริ่มต้นรัชกาลใหม่ในรัชกาลที่หนึ่ง ใหม่ ซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ที่มันควรจะเกิดขึ้น และมันได้ประโยชน์สำหรับประชาชนทุกคน ได้ประโยชน์ตั้งแต่ประมุขของรัฐไล่ไปเลย มันคือ symbolic หรือการเปลี่ยนแปลงการถูกสถาปนา นะครับ ในราชวงศ์เดิมแต่รัชกาลใหม่ นี่คือสิ่งที่มันควรจะเกิด มันไม่ใช่การไปตั้งนิคมอุตสาหกรรมแล้วบอกว่านี่คือเมืองใหม่นี่คือเมืองเทคโนโลยีคนก็ไม่สนใจ ประเด็นคือตอนนี้ หลังจากกลับมาโดนพักงานไปสามสิบแปดวันเพราะเดินกลยุทธ์ทางการเมืองผิดพลาดเนี่ยกลับมาอีกรอบนึงแล้วเนี่ย คำถามต่อไปคือจะบริหารประเทศยังไง บางคนก็บอกว่าต้องพ้นการประชุมเอเปก แล้วก็กลับมาอีกรอบ ก็จะมาเริ่มต้นการบริหาร ประเด็นคือ vision คืออะไร มันไม่มีวิสัยทัศน์อะไรที่มันโดดเด่นดีกว่านี้เลย จริงไหมล่ะต้องยอมรับความจริงไง การย้ายเมืองหลวง จึงมีส่วนสำคัญ และสำคัญมาก ในยุคนี้ที่ทุกคนรอคำว่าแดนศิวิไล แค่เอาผังเมืองมาให้เห็นสร้างให้เห็นว่าจะทำตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้นี่นั่น ถนนสิบแปดเลนนะ เหมือนพม่านะเว้ยพม่ายังทำสิบแปดเลนทำยี่สิบเลนได้เฮ้ยประเทศไทยยังทำไม่ได้เลย ทำสิ สิ่งเหล่านี้มันควรจะเกิดขึ้น เป็นประโยชน์กับคนทุกคนนะประชาชนทุกคนหกสิบห้าล้านคน ถ้ามันเกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้การ <coughs> การก่อสร้างเนี่ย ไม่พอ อสังหาริมทรัพย์จะเกิดขึ้นเต็มไปหมดคนจะแย่งกันไปลงพื้นที่แย่งที่ดงที่ดินจะมีมูลค่าสูงขึ้นแค่นี้ก็พอ คนคิดก็ต้องมาทำต่อไง คนวางนโยบายต้องมาทำต่อไง ผมจึงเรียนหุ้นส่วนให้ทราบนะไอ้ อี อี ซี ไม่ได้เป็นเมืองหลวงมันเป็นแค่นิคมอุตสาหกรรม ไม่รู้ใครไปต้มท่าน นะฮะ ใครไปอธิบายท่านและคนที่ บอกอธิบายไม่รู้ข้อเท็จจริง ไม่เข้าใจหลักยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง นะฮะกำลังจะพาท่านออกทะเลไปมหาสมุทร เหมือนโดนพักงานล่าสุดสามสิบแปดวันนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตริย์ตราปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ทวยราชบูชา องค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานคติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบานเถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตราราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคา ม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี ไทยมีองค์กษัตรา ทรง พระเจริญ